Play Cineplex โรงภาพยนตร์คุณภาพที่คัดสรรภาพยนตร์ดีๆ โดยผู้กำกับจาก gth มาให้คุณรับชมกันถึงบ้าน เสาร์ที่ ห้า มกราคม สิบเอ็ดโมงตรง พบกับภาพยนตร์ Pompoko ทานุกิป่วนโลก
崇められているのじゃ。
หนึ่งทุ่มตรง พบกับ Ponyo on the Cliff โปเนียวธิดาสมุทรผจญภัย
Mom! A goldfish! I saved her.
She sure is pretty.
Don't worry, I'll take good care of you. I think I'll call her Ponyo.
อาทิตย์ที่ หก มกราคม สิบเอ็ดโมงตรง พบกับภาพยนตร์ Murder of the Inugami Clan คินดาอิจิ หน้ากากร้อยศพ
嘘です。その遺言状は偽物です。血縁でもない娘が財産持ってっちゃうわけ？そうよ、泣くにも泣け。
หนึ่งทุ่มตรง พบกับลัดดาแลนด์
หนูบอกพ่อหนูโดนผีหลอกอ่ะแทนที่จะเป็นห่วงอ่ะกลับมาด่าว่าโกหก
แกคิดว่าแนนมันโกหกเหมือนกับที่ผัวแกคิดหรือเปล่า
หมู่บ้านพ่อมันมีผี มันมีผี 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 มันมีผี
รับชมภาพยนตร์กับ Play Channel ได้แล้ว ผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ Play Channel ช่องบันเทิงคุณภาพจากค่ายหนังอารมณ์ดี gth